เสมอเสมอต้นเสมอปลาย โบราณเขาว่าเสมอต้นเสมอปลาย ทุกครั้งที่ได้ ถวายพระแม่โสมาคือ มาจากศรัทธา มาจากหัวจิตหัวใจ ล้วนๆที่ มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็บารมีองค์พระแม่โสมา เรือบุเจียพระเนียง โสมาสีวิกาเทว นาคเทวี อะอี สาธุสาธุสาธุยมลึกได้ประนอมน้อ โสมันเจิญผลครูบาอาจารย์ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียน ดินดอนเตนอ อันเจิญเป็นยังโสมาสิวิกาเทวะ นาเทวี หอี เดชะบารมี องเทวี สีชัยวรมัน โอนประนมนอ นะโมตัสสะนะมามิหังพระเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี ปาตนังอรหังวันทาสาธุ มหาบารมีองค์พระเนียงสมาเสเวกาเทวนาคเทวีเจ้า ในการวันนี้ ศิลปินแก้วเพทายพร้อม คณะนางรำอัปสราลูกหลานสายยานพระบารมีโดยแท้ อันได้ถวายรำต่อหน้าพระพักตร์ ให้บังเกิดเป็นมหาบารมีเปิดภพภูมิ ของมหาบารมีแม่เจ้า ขัตติยนารี แห่งกษัตริย์ของอันเกรียงไกรขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยิ่งนา โม เมย นาโมสเวยเงยนากระยาปูเจีย โม เมยอันเชิญ โมสเวยเงยนากระยาปูเจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมสเวยเงยนา เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมสเวยเงยนา โนเอนาสถิตสถาน โกนบ้านตราเต็มโรดเอ้ยนา เนวเอนาสถิตสถาน โกนบ้านตาเต็มโรดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคีเทวี บารมีไพศาล ทรงบุญญามหานาคีเทวี บารมีเพไพศาล น้อมมาเนเจอันสรอม จำในสตรัยโพสา โนมาเนเจอันสรอมา จำในสตรัยโพสา เรือนดวงแก้วดวงคำบูชา มาลา หนอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงคำบูชา มาลา ยอคุณหนอองค์พระนาง สมงามสมมิ่งมงคล พระมหาบารมีอันล้นพ้น แห่งฝูงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันได้ถวายเสียง ถวายรำต่อหน้าพระพักตร์ เป็นมหาบารมี ที่สุดแล้ว แห่งปวงฝูงข้าพระพุทธเจ้า อันได้พึ่ง ในพระบารมี ร่มโพธิญาณแห่ง องค์พระแม่โสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี อะเอยเปรียงสมาสมงามโน องค์เอ๋ยเปรียงเนียงโสมาทรงงามโน ละองค์เอ๋ยเปรียงเนียงโสมาทรงงามโน ก็ ยุติโนกายาละอเอ๋ย ในครา ฤาษีเทพสัปตา ละอเอ๋ยในคราฤาษีเทพสัปตา อันเยือน นาคาองค์อาทิตย์ตยเส อันเยือน นาคา องค์อาทิตย์ตยเส อะเอ เอยเปรียงสงงามดังนิมิตโน องค์เอ๋ยบารมีในองค์ ทรงฤทธิ์โน ละอองค์เอ๋ย บารมีองค์เอ๋ยทรงฤทธิ์โน ยอพระเกียรตินอเปลี่ยนเนียงองค์เอ๋ย ทรงเกียรติแดนเมียนอกเมืองคอม ยอนอม มาล บูชานอหอม ดอกไทย วรมัน ราชันนอกบวน ดอกไทย วรมัน ราชันนอกบวน บรรดาดอกไม้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายได้ถวายรำ ในองค์มหาบารมีเจ้า ขอจงสำเร็จทุกประการเถิดพระพุทธเจ้าข้า เนียงโสมาโอ้เอ๋ย นาเอ เนียงบุญญาที่การบูเจียโกนเจ้า รวมกันเนียสรัทธาบ่เอ๋ยอันเจอนา โกนเจ้า รวมกันเนียสรัทธาบ่เอ๋ยอันเจอนา บ่เอ๋ยอันเจอยิ่งปรวงคเนียลามลึกเอ บ่เอ๋ยอันเจิญยิ่งปรวงคเนียลามลือดอกเตอ บารมีเปรียเนียงองโสมา ดอกเตอ บารมีเปรียเนียงองโสมา มหาบารมีเจ้า อาณาจักรของอันเกรียงไกร จะแผ่สายยานพระบารมี ไปถึงเคหสถานแห่งนี้ กราบแทบเบื้องพระบาทแห่งองค์พระวรมัน กราบแทบฝ่าพระบาทแห่งองค์สมาสีวิกาเทวนาคเทวี ถวยไทยพระบารมีของพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถิดพระพุทธเจ้าข้า สาธุ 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 จงบังเกิดแก่